การเหยียดเชื้อชาติยังคงเป็นประเด็นที่ส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อผู้คนหลายกลุ่ม โดยเฉพาะชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่อาศัยหรือทำงานในประเทศเกาหลีใต้ และเมื่อไม่นานมานี้มีวิดีโอจากช่อง K-Explorer ที่นำเสนอเรื่องราวจากสาวเวียดนามคนหนึ่ง โดยเธอนั้นได้ออกมาเปิดเผยว่าเธอได้มีประสบการณ์การถูกเหยียดเชื้อชาติในประเทศเกาหลีใต้ วิดีโอนี้กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ และได้รับความสนใจจากคนเกาหลีใต้ และชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นอย่างมาก สำหรับในคลิปวิดีโอนี้สาวเวียดนามคนดังกล่าว เธอได้เล่าว่าเธอย้ายมาอาศัยอยู่ในเกาหลีใต้ และหลังจากที่เธอได้ย้ายมาอยู่ในที่แห่งนี้ เธอก็ถูกคนเกาหลีใต้ได้เหยียดเชื้อชาติทันทีเมื่อคนเกาหลีรู้ว่าเธอมาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตอนแรกคนเกาหลีถามสาวเวียดนามคนนี้ว่าเธอมาจากไหน แต่เมื่อฉันบอกว่าฉันมาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เขาก็เปลี่ยนสีหน้าไปทันที เธอกล่าวสิ่งนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการแสดงให้เห็นว่าคนเกาหลีบางคนยังคงมีทัศนคติเชิงลบ และการเหมารวมต่อคนจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเหยียดเชื้อชาติไม่ใช่เรื่องใหม่ในสังคมของคนในเกาหลีใต้ แม้ในหลายปีที่ผ่านมาเกาหลีใต้จะมีการเปิดประเทศรับแรงงานต่างชาติ โดยเฉพาะจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากขึ้น แต่ทัศนคติและความคิดทางสังคมของคนบางส่วนยังไม่เปลี่ยนแปลง และหลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียนะครับ ก็ทำให้มีผู้คนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น ส่วนหนึ่งของความคิดเห็นเหล่านี้มาจากชาวเกาหลีใต้ ที่เข้ามายืนยันถึงการมีอยู่ของการเหยียดเชื้อชาติในสังคมของพวกเขา หนึ่งในผู้แสดงความคิดเห็นซึ่งเป็นคนเกาหลีใต้โดยเขาได้อธิบายว่า ฉันเป็นคนเกาหลีและฉันสามารถพูดได้ว่านี่เป็นเรื่องจริง ผู้คนจำนวนมากที่นี่มีความคิดใกล้ชิด และเหมารวมการเหยียดเชื้อชาติมีอยู่จริงสำหรับที่นี่ แต่ดูเหมือนว่าผู้คนจะยังไม่ตระหนักรู้ด้วยซ้ำ ฉันรู้สึกละอายใจและเสียใจที่ผู้คน โดยเฉพาะชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต้องเผชิญประสบการณ์เช่นนี้ ความคิดเห็นเช่นนี้แสดงให้เห็นว่ามีชาวเกาหลีใต้หลายคนที่ตระหนักถึงปัญหา และต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงในสังคมของตนเองดูเหมือนว่าจะค่อยๆดีขึ้น แต่ก็ยังมีอะไรอีกมากมายให้เราเรียนรู้และเปลี่ยนแปลง และชาวเกาหลีใต้คนดังกล่าว ได้อธิบายต่อไปอีกว่า การเปิดเผยและการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับปัญหาการเหยียดเชื้อชาตินี้ อาจจะช่วยให้สังคมเกาหลีใต้ได้ตระหนักและมีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ปัญหาการเหยียดเชื้อชาติในเกาหลีใต้นั้นมีหลักฐานมาจากหลายปัจจัย หนึ่งในนั้นคือการที่เกาหลีใต้ยังเป็นประเทศที่ค่อนข้างมีความเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมและเชื้อชาติสูง แม้ว่าจะมีการรับแรงงานต่างชาติเข้ามาทำงานในประเทศมากขึ้น แต่การยอมรับวัฒนธรรมและเชื้อชาติที่แตกต่างยังคงเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับคนในสังคม ความเชื่อมั่นในความเป็นเกาหลีแท้และความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตนเอง อาจจะทำให้การยอมรับคนต่างชาติยังไม่แพร่หลาย และนอกจากนี้นะครับการเหมารวมว่าแรงงานต่างชาติ โดยเฉพาะจากประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยพวกเขามักเข้ามาเพื่อหางานทำมากกว่ามาเพื่อการท่องเที่ยวหรือเรียนหนังสือ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้คนเกาหลีบางส่วน มีทัศนคติที่ไม่ดีต่อคนจากภูมิภาคนี้ เหตุการณ์เช่นนี้ทำให้คนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายคนรู้สึกไม่สบายใจ และไม่ปลอดภัยในการใช้ชีวิตหรือทำงานในเกาหลีใต้ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเหล่านี้แต่ก็มีความพยายามจากหลายฝ่าย เกาหลีใต้และชาวต่างชาติที่อาศัยในเกาหลีใต้เพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้น หลายองค์กรและกลุ่มคนที่สนับสนุนสิทธิมนุษยชน ได้เริ่มเคลื่อนไหวเพื่อยกเลิกการเหยียดเชื้อชาติ และเสริมสร้างความเข้าใจระหว่างวัฒนธรรม คนเกาหลีใต้รุ่นใหม่บางส่วนก็เริ่มเปิดใจกับวัฒนธรรมต่างชาติ และมีการสนับสนุนการทำงานร่วมกันระหว่างคนเกาหลีกับชาวต่างชาติให้ดีมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงทัศนคติทางสังคม ต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างมาก การเปิดเผยเรื่องราวอย่างในคลิปวิดีโอจากทางช่อง K-Explorer นี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการกระตุ้นให้สังคมตระหนักถึงปัญหานี้ และช่วยให้มีการวิพากษ์วิจารณ์และการสนทนาที่สร้างสรรค์เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่ควรเกิดขึ้น ในอนาคตหากสังคมเกาหลีใต้สามารถก้าวข้ามการเหมารวม และเปิดใจรับความหลากหลายทางวัฒนธรรมทางเชื้อชาติได้ และจะทำให้ประเทศนี้กลายเป็นสถานที่ที่ดียิ่งขึ้นสำหรับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนในประเทศเองหรือชาวต่างชาติที่เข้ามาอาศัยและทำงานอยู่ในเกาหลีใต้ ครับผมและหลังจากที่คลิปวิดีโอนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวอาเซียนได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่า ฉันมาจากเอเชียกลางฉันรู้สึกว่าคนเกาหลีไม่รู้จักเราด้วยซ้ำจริงๆแล้ว ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งโลกกำลังลืมพวกเรา ความคิดเห็นท่านต่อไป นี่คือความเป็นจริงของเกาหลีใต้มีการเหยียดเชื้อชาติแพร่หลายในเกาหลีใต้ นักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนมากออกจากเกาหลีใต้ภายใน สองถึงสาม ปีด้วยความผิดหวัง ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันคิดว่ามันไม่ใช่ว่าคนเกาหลีทุกคนจะเป็นเช่นนี้ เราจำเป็นต้องมองเห็นทุกคนอย่างชัดเจน แทนที่จะมองภาพรวมของเชื้อชาติหรือประชากรทั้งหมด ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ ชาวเกาหลีไม่ได้มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเท่ากับญี่ปุ่น เยอรมนี และสหรัฐอเมริกา พวกเขาพึ่งพาตลาดของประเทศอื่นๆ และเป็นที่รู้จักในฐานะเจ้าชายของเศรษฐกิจโลก พวกเขามีข้อดีแต่สามารถทดแทนได้สูง ดังนั้นในสายตาของคนจีนสินค้าเกาหลีจึงไม่น่าดึงดูดเลยจริงๆ แค่ดูยอดขายรถยนต์เกาหลีและมือถือเกาหลีในจีน ความคิดเห็นท่านต่อไป ในฐานะคนเกาหลีฉันอยากจะแสดงความเสียใจอย่างจริงใจต่อความผิดหวังของเธอ ฉันใช้เวลาหลายปีในสหรัฐอเมริกาเมื่อฉันอายุ ยี่สิบ ปี มีนักเรียนชาวญี่ปุ่นอยู่รอบตัวฉันมากมาย และเมื่อฉันพูดถึงบ้านเกิดของฉันกับชาวอเมริกัน ฉันก็รู้สึกแบบเดียวกันในสายตาพวกเขา วิธีที่ชาวอเมริกันมองเพื่อนชาวญี่ปุ่นของฉันมีความแตกต่างกันมาก อย่างไรก็ตามฉันไม่คิดว่าคนอเมริกันเหล่านั้นทั้งหมดเป็นพวกเหยียดเชื้อชาติ ฉันคิดว่าเป็นเพราะพวกเขารู้น้อยมากเกี่ยวกับเกาหลีใต้แน่นอนว่า ฉันคิดว่าชาวเกาหลีอาจมีมุมมองเหยียดเชื้อชาติต่อชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ฉันหวังว่าคุณจะไม่ตีตราเราเพียงเพราะพวกเขาพิสูจน์ทุกอย่างแล้ว และฉันก็อยากจะบอกว่ามีคนเกาหลีไม่กี่คนที่คิดลบแบบนั้น ความคิดเห็นท่านต่อไป มีอะไรจะโต้แย้งก็แค่ว่าคุณกำลังถูกเลือกปฏิบัติโปรดสบายใจ พวกเราชาวจีนโดนดุมาหลายปีทำไมเราไม่ใช้ชีวิตแตกต่างออกไปล่ะ ตราบใดที่คุณแข็งแกร่งขึ้นคนอื่นก็จะเปลี่ยนทัศนคติตามธรรมชาติ ความคิดเห็นท่านต่อไป นี่คือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงอยากไปญี่ปุ่นมากกว่าเกาหลีใต้ ฉันชอบละครและเคป๊อปแต่ฉันไม่อยากผิดหวังเมื่อเจอคนเกาหลี ความคิดเห็นท่านต่อไป ถ้าฉันได้รับเลือกให้ไปญี่ปุ่น หรือเกาหลีฉันจะเลือกไปญี่ปุ่น เพราะคนที่นั่นมีมารยาทดีและให้ความเคารพกับเรามาก ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันเคยสนใจเรียนภาษาเกาหลีเป็นอย่างมาก และเกาหลีใต้เป็นจุดหมายปลายทางในฝันของฉัน ความรักที่ฉันมีต่อละครเกาหลีและเคป๊อปช่วยกระตุ้นความหลงใหลนี้ และฉันรู้สึกตื่นเต้นกับความคิดที่จะดื่มด่ำกับวัฒนธรรมเกาหลี อย่างไรก็ตามความกระตือรือร้นของฉันเริ่มลดลงหลังจากที่ฉันได้พูดคุยกับคนเกาหลีสองสามคนทางออนไลน์ ฉันเข้าหาพวกเขาด้วยแนวคิดในการแลกเปลี่ยนภาษา โดยหวังว่าจะแบ่งปันวัฒนธรรมของเราและเรียนรู้จากกันและกัน น่าเสียดายที่คำตอบของพวกเขายังห่างไกลจากการต้อนรับ ความคิดเห็นท่านต่อไป ในฐานะคนเกาหลีอายุ หกสิบ ปีฉันรู้สึกเสียใจจริงๆ สำหรับประสบการณ์ของคุณจริงๆแล้ว นั่นคือใบหน้าที่เรามี แม้กระทั่งในหมู่พวกเราก็มีการเลือกปฏิบัติมากมาย เช่นความมั่งคั่ง มหาวิทยาลัยศาสนาเราต้องเผชิญและต่อสู้ดิ้นรน เพื่อให้มันผ่านพ้นไป ความคิดเห็นท่านต่อไป พูดตามตรงเราเหนือกว่าประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในแง่ของเทคโนโลยี จี ดี พี ความงามวัฒนธรรมและอื่นๆอีกมากมาย และคนเหล่านั้นก็รักเราซื้อผลิตภัณฑ์ของเรา และกลับมาที่นี่ในช่วงวันหยุดอยู่ดีตอนนี้ใครน่าสงสารบ้าง ความคิดเห็นท่านต่อไป ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนแต่คุณมีผิวคล้ำเสียพวกเขาอาจคิดว่า โอ้ชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่น่าสงสารจริงๆ แล้วสาเหตุหลักคือเพราะคุณเล่นกอล์ฟทุกวันแล้ว ฉันก็คิดว่าพวกเขาน่าสงสารมาก ความคิดเห็นท่านต่อไป ชาวฟิลิปปินส์ช่วยเหลือเกาหลีใต้ในช่วงยุทธการยูนตง พวกเขาไม่ควรดูถูกเราเรายังช่วยพวกเขานอกเหนือจากการส่งกองทหารไปต่อสู้กับทหารจีนที่นั่น สุดท้ายแล้วเราทุกคนก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน ความคิดเห็นท่านต่อไป คนดังส่วนใหญ่ในเกาหลีใต้เคยทำศัลยกรรมมาก่อน สังเกตจมูกของพวกเขาเมื่อคุณมองดูพวกเขา น่าแปลกที่พวกเขามีกล้าที่จะดูถูกรูปลักษณ์ของเผ่าพันธุ์อื่นๆ ทั้งๆที่เผ่าพันธุ์ของพวกเขาไม่มีเอกลักษณ์เลยด้วยซ้ำ ความคิดเห็นท่านต่อไป มันตลกมากที่ผู้คนวิพากษ์วิจารณ์ประเทศอื่นอย่างรวดเร็ว โดยไม่มีเหตุผลที่แท้จริง และนี่เป็นเพียงหนึ่งในตัวอย่างมากมาย ฉันรู้และรู้สึกละอายใจที่มีการเลือกปฏิบัติหลายประเภทในเกาหลีใต้ แต่ก็ไม่เป็นความจริงที่ชาวเกาหลีเลือกปฏิบัติต่อคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งทำให้เกิดความผิดพลาดในการสรุปอย่างรีบเร่ง มีกฎหมายอยู่ข้อหนึ่งที่ยิ่งประชาชนยุ่งวุ่นวายโจมตีประเทศอื่น ประชาธิปไตยของประเทศนั้นก็ยิ่งเลวร้ายลง ความคิดเห็นท่านต่อไป ชาวเกาหลีใต้ควรเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของพวกเขา โดยเฉพาะพวกเราชาวฟิลิปปินส์ในช่วงสงครามเกาหลี ทหารฟิลิปปินส์จำนวนมากได้สละชีวิตของตนในช่วงนั้น ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันคิดว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลจริงๆแต่ส่วนใหญ่อาจเป็นเหมือนที่คุณอธิบายไว้ บางตัวก็สวยและหวานมากคนหยาบคายส่วนใหญ่ที่ฉันเคยพบหรือมีประสบการณ์นั้นจริงๆแล้วอยู่ในวัยผู้ใหญ่ไม่ใช่คนสูงอายุ โดยที่ฉันมาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และฉันมีผิวสีแทน ความคิดเห็นท่านต่อไป เกาหลีใต้ต้องได้รับการเตือนว่าในช่วงสงครามเกาหลี ประเทศที่ส่งอาหารให้พวกเขาเมื่อพวกเขาอดอยากนั้นคือประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นเวียดนามฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นท่านต่อไป สาวเกาหลีผู้น่ารักถามว่าครอบครัวของฉันมาจากไหน ฉันบอกว่าฉันเป็นคนฟิลิปปินส์รอยยิ้มของคนเกาหลีก็ทิ้งเราไปหมด ความคิดเห็นท่านต่อไป จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล ฉันหมายความว่าไม่สามารถสรุปได้สำหรับคนเกาหลีทุกคน แต่ถ้าพูดถึงคนเกาหลีทั่วไปแล้วบอกได้เลยว่านี่มันคือเรื่องจริง และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียนนะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ